สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ต้นไม้นะครับ ลงไปดูใน scene ของตัว Revit Vray นะครับ อันนี้เป็น scene มาตรฐานของตัวที่เราเพื่อนๆคงคุ้นเคยกันดีนะครับ ถ้าใช้ Revit ก็คงเจอโมเดลตัวนี้อยู่ที่หน้า Revit นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอ render scene นี้ได้มีการเซตแสงแล้วเปลี่ยนหญ้าไปแล้วนะครับ เพราะนั้นหญ้าจะมีความฟูใช้เป็น displacement นะครับ เดี๋ยวเรื่อง displacement เนี่ยจะมีการขยายแล้วทำติวเตอร์ออกอีกทีนะครับ ให้ในโหมดของ Advanced นะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวมารอ render สักครู่นึงนะครับอ่าผมจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ พอดีตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งก็จะจะตั้งให้ใช้ จี พี ยู ไปด้วยนะครับ ก็ไปที่ setting แล้วก็ไปที่ CUDA นะครับ ผมใช้ GeForce นะครับ จะให้ render คู่กัน โอเค แล้วก็เราก็กด render interactive นะครับ ผมจะขยายเฟรมของ image ให้ใหญ่ขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับ เป็น เก้าร้อย พิกเซลนะครับ เก้าร้อย นะครับ ไม่ใช่ เก้าพัน เดี๋ยว test กันนานทีเดียว แล้วก็กด render interactive นะครับ แล้วเขาก็จะโหลดแล้วขยายเฟรมให้เราเช่นกัน ทีนี้ผมมีการตั้งแสงแล้วก็ใช้หญ้านะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งละทีนี้มีการตั้งแสงนะครับ แล้วก็มีการใส่หญ้าที่เป็น displacement เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรื่อง displacement ก็อย่างที่แจ้งไว้ในเมื่อครู่ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำเป็น tutor ซ้อนเข้าไปอีกที เดี๋ยวรอให้ render เสร็จสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการใส่ interactive แบบใส่ต้นไม้นะครับ กันนะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่ต้นไม้ต่อกันนะครับ จากบทเป็น Revit Cosmos คราวที่แล้วเนี่ยเราเคยใส่เฟอร์นิเจอร์มาแล้วเรามาลองใส่ tree ดูบ้างนะครับ ลองศึกษาลึกลงไปนะครับ
ต้นไม้นะครับ
แล้วอ่านในในคู่มือต่างๆนะครับ ก็จะเจอว่าเวลาเราดาวน์โหลด Cosmos นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาจาก Cosmos ของ V-Ray ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ของ for Revit นะครับ ใน Cosmos เนี่ยพอเราเปิด Cosmos ขึ้นมาเนี่ยโอเคผมขออนุญาตไปที่ site นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วอย่างในบทก่อนน่ะผมดาวน์โหลดเฟอร์นิเจอร์เข้ามานะครับ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีโฟลเดอร์พวกนี้ขอโทษนะครับ ผิดโฟลเดอร์นะครับ พอเราโหลดโมเดลใดๆก็ตามนะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์เนี่ยก็ตัวโมเดลก็จะไปอยู่ในผมเคยใส่เฟอร์นิเจอร์เข้าไปนะครับ ในบทเรียนก่อนก็จะเห็นก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็น วี อาร์ Mask แล้วก็มี วี อาร์ Mat มาให้เสร็จเขาก็จะมี preview มาให้ให้เราเลยนะครับ ว่าเราจะใส่โมเดลอะไรเข้าไปนะครับ ซึ่งสะดวกมากนะครับ อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ผมไปโหลด bin bag เข้ามาใส่ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็ดีมากนะครับมันทำให้เราทำงานง่าย วันนี้เราจะมาลองใส่ต้นไม้กันดูนะครับ ว่าเขาจะใส่โฟลเดอร์ไหน ตัว Cosmos Folder เนี่ยก็จะอยู่ใน ต้องระวังเรื่องพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์นิดนึงนะครับ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราโหลดเนี่ยเขาจะโหลดมาใส่ฮาร์ดดิสก์ในไดรฟ์ C นะครับ Cosmos Package นะครับ C user ก็คือชื่อเครื่องนะครับ ชื่อผมเครื่องเครื่องผมผมใช้ Ryzen เจ็ด Document แล้วก็ Cosmos นะครับ Package สาม ดี เอส Model นะครับ ไม่ไม่ทราบว่าในอนาคตจะมีการขายโมเดลของตัว Cosmos เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ อันนี้เราก็เราผมจะผมจะลองใส่ต้นไม้ใน site plan ดูนะครับ จากที่ render ไปเมื่อครู่ที่ Show and Hide Frame อันนี้ไปนะครับ
กดครู่
ผมจะเปลี่ยนต้นไม้ของจะลบต้นไม้ Proxy เอ่อต้นไม้ อาร์ พี ซี ที่เป็นของ Revit ออก แล้วก็ใส่ไปต้นไม้ของตัว Vray ดูนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นติดตะว่าเป็นไอเดียในการทำงานกันครับ ก็เป็น Cosmos ผมก็จะลองโหลดหาดูนะครับ ก็จะไปในโหมด Country นะครับ แล้วก็จะโหลดลงมาเป็นเป็น English Oak ตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็รอสักครู่เขาก็จะโหลด แล้วก็จะเอาต้นไม้ใส่มาในนี้นะครับ ต้นหนึ่งครับ แล้วก็จะไปตรงนี้อีกสักหลังไซส์สักต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนต้นไม้ใหม่นะครับ แล้วก็จะใส่ต้นไม้ตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็จะโหลด สักครู่นะครับสิต้นไม้นี้น่าจะหนักใหญ่ใช้พอสมควรเหมือนกันหลังจากนั้นเราก็แอดต้นไม้เข้าไปนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นผมจะใส่ไปในไซส์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะใส่ไว้แถวๆนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับว่า render แล้วจะออกเป็นยังไง ตอนนี้อาขอสักอีกสักต้นหนึ่งแล้วกันทางนี้นะครับ เข้าไปแซมนะครับ ผมจะลองไปดูที่ Experience Manager ดูนะครับว่าในตัว Experience Manager เนี่ย เราสามารถควบคุม sizing ของต้นไม้ได้ไหมนะครับ เพราะอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ตัวใหม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผม escape ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ยกเลิก ทีนี้เข้าไปดูในมุม from courtyard นิดนึงก็จะเห็นว่า ตอนนี้เรามีต้นไม้เพิ่มเข้าไปใน scene แล้วในลักษณะนี้นะครับ ผมไปเช็คที่ Experience Manager นิดนึงนะครับว่าเอ่อเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคใน Object โอเคทีนี้เราก็จะไปเจอ Cosmos เนี่ยเราก็ทำให้เราสามารถควบคุมไซส์ต้นไม้ได้นะครับ ในลักษณะนี้ให้เล็กลงหรือใหญ่ขึ้นโอเคแต่ทีนี้ผมจะกลับไป render ที่ในโหมดของเอ่อตัว Interactive ดูอีกทีนะครับ โอเค นี่คือ Cosmos เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเราใส่ต้นไม้ใหม่เข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ในโฟลเดอร์
นะครับ Vegetarian เนี่ย ก็จะมีต้นไม้ใหม่ที่ผมใส่เข้าไปคือ English Oak กับ Scotch Pine สองตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่คือ Scotch Pine ที่ใส่ไปล่าสุด แล้วก็ต้นไม้อันไหนที่ใหญ่ไปหรือเล็กไปเนี่ยเราก็สามารถควบคุมสเกลได้ ตอนนี้ยังมีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ อาร์ พี ซี อยู่ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะไปที่ Site Plan อีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็หาต้นไม้มาแทนตรงตรงตัวนี้นะครับ ก็จะเลือกเป็น ต้นนี้แล้วกันนะครับ Apple Pie Apple Tree ทีนี้ผมจะย่อ from court from yard view ให้เล็กลงจะได้เห็นต้นไม้ที่ใส่ replace เข้าไปเป็นแบบสามมิติ on plan นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวย่อให้เล็กนิดนึง นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ซูมให้วิวเต็มจอจะได้เราจะได้พอเห็นว่าเราใส่ต้นไม้อะไรไปบ้างนะครับ ตอนนี้ผมได้โหลด Apple Tree มาตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะเปิดโหมด Interactive ไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเออจะหนักมากไหมนะครับ เดี๋ยวเราใส่ต้นไม้กันเอาล่ะ เราก็โหลดต้นไม้มาแล้ว เราก็กดเข้าไป Apple Tree นะครับ ผมต้องคลิกที่ View ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ View on Site แล้วก็กดเข้าไป ใส่ไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีต้นไม้ในวิวนี้โผล่เข้ามาให้เรานะครับ แล้วผมจะมาใส่ตรงหน้าบ้านตรงนี้นิดนึง โอเค แล้วก็ใส่ตรง ตรงไหนดี ตรงข้างๆทางเดินอีกสักต้นหนึ่งนะครับ เอาล่ะ แล้วเราก็มา Interactive กัน Escape นะครับ Cancel โอเค คราวนี้เรามาดูที่ Interactive กันครับ เราก็ไปที่ V-Ray แล้วก็ไปที่ เปลี่ยนจาก Production นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเซฟงานก่อนนะครับ กันล็อก ไปที่ Interactive แล้วก็ Interactive ดูนะครับ อันนี้คือวิวที่ render ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้เป็นวิวที่เป็นต้นไม้ใส่เข้าไปใหม่ นะครับ ตอนนี้ render ด้วยเฟรมแปดร้อย รอสักครู่ เดี๋ยวจะลองทำแบบว่าใช้เอ่อ เรียลไทม์ไปเลยครับ ดูซิว่าเครื่องจะระเบิดไหมนะครับ <laughs> ก็ขออนุญาตขยันหมั่นเซฟไปก่อนนะครับ เอาล่ะหลังจากนั้นก็จริงๆแล้วต้นไม้ตัวนี้ก็เป็นต้นไม้อ่ะ วี อาร์ Mask เหมือนกันนะครับ ที่แปลงมาจากเข้าใจว่าน่าจะแปลงมาจาก สาม ดี Max หรือ หรือตัว เอ่อ อ่า Material เองก็ตาม ก็คือเป็น วี อาร์ Mesh เหมือนกัน แต่เขาทำจับเป็นแพ็กเกจเข้ามาให้เราใช้ง่ายขึ้นนะครับ โดยการเอามาใส่เป็นเป็น Cosmos โอเค เรามาใส่ต้นไม้กันต่อนะครับ ก็ผมจะเลือก Magna Ash นะครับ ตรงนี้ก็คือแปลนผมอยู่ตรงนี้นะครับ จะเลือก Magna Ash ตรงนี้นะครับ แล้วก็โหลด เสร็จแล้วพอดีแล้วก็จะกด Magna Ash นะครับ อย่าลืมต้องคลิกที่ View สาม ดี View ที่แปลนที่เราทำงานอยู่นะครับ แล้วไปคลิก แล้วรอเขาโหลดเข้าโมเดลนิดนึงนะครับ อันนี้ผมทำแบบเรียลไทม์เลยนะครับ โอเค ก็จะมาใส่ Magna Ash ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะปรากฏตรงนี้ไหมนะครับ โอเค ถ้ายังไม่ขึ้น เดี๋ยวเราต้องใช้วิธีการ stop render แล้วก็ให้กด render interactive ใหม่นะครับ อันนี้น่าจะน่าจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดนะครับ ก็เซฟไฟล์ไว้ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วผมก็จะไปที่ตัว interactive ใหม่เพื่อดูต้นไม้ใหม่ที่เข้าไปนะครับ น่าจะอัปเดตโปรไฟล์ไม่ทันนะครับ สงสัยต้องใช้การ์ดจอที่ดีกว่านี้ละนะครับ ตอนนี้ก็เขากำลังโหลดใหม่อยู่นะครับ โอเค ก็มีต้นไม้ใหม่มานะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีต้นนี้ที่ที่ปลูกไป เดี๋ยวผมจะขยับต้นนี้ออกมาเพราะบางบ้านนะครับตรงนี้ โอเค แล้วก็ขออนุญาต Copy แล้วกันขอเซฟไฟล์หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ แล้ว Copy ลองลอง Copy ดูบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็จะ โอ้ ใช่ ตั้งแต่บทที่แล้วนะครับ เราต้องโหลดเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าในตัวนี้ เอ่อเป็นโมเดลที่มาจาก Cosmos เองเพราะนั้นผมจะลองโหลด Mac Magnalia เข้ามานะครับตอนนี้เราก็ได้ Magnalia มาแล้วก็กด Magnalia Import เข้ามาในซีนนะครับ อ่าต้นนี้อาจจะอยู่สักหน้ากล้องหน่อยตรงนี้ โอเค ในในใน Interactive อาจจะยังอัปเดตหรือโหลดไฟล์โมเดลเข้าไปในซีนที่แปลง Proxy ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราก็ เอ่อค่อย เดี๋ยวผมจะกด เดี๋ยวโหลดเดี๋ยวเดี๋ยวจัดวางต้นไม้อีกสักอีกสักหน่อยก่อนนะครับ สักตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้จะยังไม่อัปเดตในซีนตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไร เราก็กด escape แล้วก็ escape อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็รอให้ render scene หยุดก่อน แล้วก็เราต้องเปิดให้เขา interactive ใหม่นะครับ ก็จะมีต้นไม้ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็ จะมีต้นที่มาบังหน้าจอตรงนี้ ผมก็จะขออนุญาต move ออกนิดนึงบัง บังบ้านนะครับ ประมาณนี้ โอเค สวยงามนะครับ ห่างไปนิดนึงขอให้เข้าหน้ากล้องอีกสักหน่อยนึง แต่ว่าไม่อยากให้บังบ้านแต่ให้เป็นโฟกัสตรงนี้ อ่าสวยงามนะครับ ดังนี้นะครับเราก็สามารถใช้ต้นไม้โหลดเข้าไปได้นะครับ เข้าไปในซีนงานได้ แล้วลองใช้ปลูกหญ้าสักนิดนึงนะครับ ไหนๆก็ทำแล้วก็สนุก ก็หญ้าก็มาแล้วคลิกที่ site scene นะครับแล้วกดเข้าไปตรงนี้ ถ้าให้ดีเนี่ยก็ควรจะ stop interactive ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต stop interactive ไว้ก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอาการน็อกขึ้นมาแล้วไฟล์เสียจะเซฟไว้เลย ครับ นี้ขออนุญาต escape เจ้าตัวนี้ก่อนเซฟงานแล้วก็มี u u ค่าตรงนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป เขาบอกว่า cannot create element โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา อ๋อ ต้องไปที่ floor plan นะครับ ผมไม่ได้คลิกผมจะขออนุญาตเปลี่ยนต้นไม้แล้วกัน เอาต้นไม้พุ่มเตี้ย แล้วก็จะ